เพียงผงธุลีสีดำพวกนี้ กลับมีอานุภาพทำลายล้างยิ่งกว่ากองทัพนับร้อยหรือ
ใช่ค่ะ แต่มันต้องมีกระบอกเหล็กที่แข็งแรงมากเพื่อควบคุมแรงระเบิดให้พุ่งไปข้างหน้า เราเรียกว่า ปืนใหญ่
หากเราติดตั้ง สิ่งที่เรียกว่าปืนใหญ่ไว้บนกำแพงเมืองข้าศึกหน้าไหนก็ไม่อาจประชิดกำแพงได้
แต่คุณต้องสัญญานะคะ ว่าจะใช้มันเพื่อปกป้องบ้านเมืองเท่านั้น เพราะมันคืออาวุธที่พรากชีวิตคนได้ง่ายเกินไป
ข้าขอสาบานด้วยเกียรติของนักรบ ข้าจะใช้ภูมิปัญญาของเจ้า เพื่อปกป้องแผ่นดินและลมหายใจของผู้บริสุทธิ์ โถแม่หญิงของพี่ ดูหน้าเจ้าสิ มอมแมมราวกับลูกแมวตกถังถ่าน ข้าจะพาเจ้าไปโรงตีเหล็ก เรามีงานใหญ่ต้องทำกันแล้ว ลุงอิน หยุดงานก่อน ข้ามีเรื่องสำคัญจะให้พวกเองทำ นี่คือแม่หญิงลิน นางจะเป็นคนคุมงานชิ้นนี้
มีอะไรให้รับใช้หรือครับ
ให้ช่างทำแบบนี้ รูปทรงแบบในกระดาษนี้พอทำได้ไหมคะ
สบายมากครับ
ถ้าอย่างนั้นช่างเริ่มได้เลย
ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
เราต้องหล่อท่อเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความหนาเท่ากันตลอดทั้งลำกล้อง ห้ามมีฟองอากาศแม้แต่นิดเดียวนะคะลุง
ลุงและลูกทีมลุงต้องช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่องานจะได้เสร็จเร็ว
รับทราบครับ
ทำตามที่นางบอกทุกอย่าง ภูมิปัญญาของนางจะเป็นตัวตัดสินชะตาบ้านเมืองของเรา
ดื่มน้ำเสียหน่อยเถิดแม่หญิง
ขอบคุณค่ะ
ข้าไม่เคยเห็นสตรีใดยืนสู้ไฟ สู้งานหนัก
ท่านขุนขอรับ แย่แล้วขอรับ หมาเร็วแจ้งข่าวมาว่า ทัพหน้าของข้าศึกข้ามแม่น้ำมาแล้ว
ว่ากระไรนะ
พวกมันมาเร็วกว่าที่คาดไว้ถึงสองวันเชียวหรือ หากเป็นเช่นนี้กำแพงเมืองคงต้านทานไม่ไหวแน่
คืนนี้เราจะเร่งหล่อปืนใหญ่ให้เสร็จพรุ่งนี้เช้า พวกมันจะได้ลิ้มรสอาวุธใหม่ของเรา
สำเร็จแล้วค่ะ นี่คือปืนใหญ่กระบอกแรก เขี้ยวเล็บของเรา ทหารมาช่วยกันหันกระบอกปินออกเตรียมพร้อมไว้